สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ช่องสาวนุ้ยบ้านผือหาของป่าค่ะ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่พี่น้องเช้าอีกแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มีนัดกับเขาอีกแล้วเขาสิพาไปยามลอบเขาว่าจริงๆเขาใส่บังลันไว้หลายอันแล้วค่ะสิพาไปเบิ่งว่ามันสิเข้าบ่เพราะว่าเขาใส่ไว้สองมื้อแล้วค่ะไปเบิ่งไปลุ้นว่ามันสิหมานบ่หมานเขาสิไปเบิ่งลอบที่ใส่ไว้นำขณะนี้เวลาประมาณหกโมงเลยพี่น้อง ตอนนี้ประมาณหกโมงเช้าแต่ยังแลดูมืดอยู่เลยค่ะ หมายแรกพี่น้อง มันยังมืดอยู่เด้อ ฉันเห็น เราเราก็บ่ได้เอาไฟมา วายได้ไหม ไม่ได้เอาไฟฉายมานะ ฟาว ใส่เหยื่อไว้คือเก่า หมายสอง บรรยากาศตอนเช้าพี่น้อง ไม้นี่บ่ได้เข้าไปนำเขาเลยพี่น้อง <coughs> เพราะว่ามัน เปียกน้ำรู้สึกว่าสิบ่เข้าอีกละ ใส่บักหอยอีกแล้ว บรรยากาศ <laughs> หมานบ่ <laughs> พี่น้องเอ้ยยามบังลันบ่ได้เอียนพอโต มามึงหลอบพี่น้องไผใส่หมองไว้ มีคนมาใส่มองไว้นะคะ สลาวุธว่าคาดว่าสิเป็นลอบบักหอยพี่น้อง น่าจะเป็นลอบบักหอย อืมอีหลีเลย <coughs> หลายบ่ บ่ ได้แต่บักหอย มานแต่บักหอยเนาะ อู้อากาศอย่างเย็นเลยพี่น้อง อู้งานนี่แม่เขานกทั้งนั้นเลย รอบอันนี้ไคแน่พี่น้อง ได้ปลาค่อน้อยมาสองโต ได้กับข้าวเช้าแล้ว นอกนั้นก็บักหอย บักหอยนี่สราวุธเลาก็สิเอาไว้ใส่บังลันเด้อค่ะพี่น้อง ก็คัดเอาแต่ตัวลูกลูกโตๆใหญ่ๆ ได้ปลาค่อน้อยมาสองโตก็ยังไคแน่ มันก็มีมื้อหมานมื้อบ่หมานล่ะ อู้ลมหนาว ผู้ลงน้ำนี่ก็สั่นตืดๆๆเด้อพี่น้องนี่ว้าย อีกอันหนึ่ง ลอบบักหอย รอบอันนี้ปลากระเดิดก็บ่ค่อยเข้าแล้วเนาะ อืม ได้บักหอยหลายพี่น้อง
ดอกบักหอย
อืม เฮ้ย มีปลาดิ้นอยู่นิดๆหน่อยๆ
พระองค์นี่
งูนะ อ้าวถอยตัวกะซั้น อยากเอาแต่กะปูบ่เอางู
กูกู้อันนี้เราขอแล้ว
บ่ เออ เอาไป
เยเยเกิดให้ลูกเพิ่น แล้วดอกมันเป็นเหตุ
บ่ เฮ้ย ขนลุกนำงูเด้อพี่น้อง รอบนี้งูชอบเข้าเนาะ
นี่คือ
กะปูได้หลายหลายพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นมีผู้เอาแล้วเด้อค่ะ <coughs> เจ้าบ่ย้านงูมันมาหาตัวนะ พู้นเดะปลาไปพู้นละตัวหนึ่งพู้น
อยาก
อืม คัดแยกได้ งูหยังนี่
หึ
งูอะไรนี่
มันเป็นนู่นน่ะ
ค่อยเก็บกระปูออกมานะคะ มากำลังหาทางออก หาทางออกบ่ได้ มันหลายพี่น้อง บ่เอา กลับคืนสู่ธรรมชาติ จะเอาไปปล่อยเด้อค่ะ อีกอันหนึ่งก็คือถาปล่อยงู ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแล้วพี่น้องงูกำลังไหลลงน้ำ เนี่ยเก็บกระปูล่ะ เฮ้ยบักหอยหน่วยใหญ่ดีคือกันได้เนี่ยเอาไปให้ลุงไป มานี่ตีให้
ฮะ
ให้ตีให้บ่ ตีถุงไหม
เดี๋ยว
เออ
มาไปไกลเลย
อืมพี่น้องหมานกับปู อุ้ยเดี๋ยวปลาดุกนั่นนะ เดี๋ยวปลาขาวหนึ่งพี่น้อง หลายค่ะ กระปูมีคนมาเอาไปแล้วเด้อค่ะเหลืออยู่ซ้ำ เดี๋ยวเตานำ ระวังเตากัดเด้อลูก ที่หาไปเรื่อยๆ ถ้าซื่อๆเนี่ย คลิปนี้ก็สิจบลงซ้ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะจะได้พอกันใหม่คลิปหน้าค่ะมาเบิ่งว่าสาวนุ้ยสิไปเฮ็ดอันใดกับสลาวุธอีกเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ